มาเด้อพี่น้องเด้อมากินเด้อ ตำมะม่วง กินอะไรลูก อือหือ เป็นไงแซ่บไม่มาแซ่บ แบ่งเลยอ่ะ อือหือ ลูกก็บ่อยู่เลย
เอาน้ำส้มไม่เลย น้ำส้ม
มีอันนี้พร้อมนะนมจีนเนี่ยเอา
น้ำส้มขวดสิบบาทเอา สีแดง
มาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บ
เผ็ด
มะม่วง
มีแต่สีนี่
ขอบคุณเด้อผู้เอาอัน มะม่วง มาฝาก อยู่ไหนนะ ยโสธรบ่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ได้มาตำ แซ่บแซ่บ
มีแต่สี
มาเด้อมาเด้อ
แล้วซื้อเงินมาให้สิบบาท เผ็ด
ใส่พริกบ่เยอะ กับเผ็ด คุณนายเพิ่นบ่กินเผ็ด ปลาเหือแตก มะม่วงใหญ่บ้านเฮาด้วยนี่ยาย
ดูมันสม
อืม มันใส่ขาดหยังวะ อืม มีปู เนี่ยนี่เมยมาเด้อกินตำมะม่วง อืมตรงนี้ปลาเป็นตอนเนาะ พอได้สีกเนาะ
ตอนปลาหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม ออนไปเดี๋ยวบ่
เออ ว่าสุก
อืม อันเสร็จแล้ว ตำมะม่วง
มันมามาใกล้กับสุก บ่
กินอะไรโลกเนาะ
บ่ปานใดมา กับสุก
กินอะไรโลกยาย
ให้ให้ในตะหวาน
<laughs> ใครเนี่ย
กินได้โดกเลยตั้งแต่สวดมนต์ยังบ่เศร้า
มันเยอะมันเยอะกินอะไรลูก ยายว่า กินอะไรลูกเนี่ยแต่สวนมนต์ยังไม่เท่าทำไม <laughs> เผื่อมันเศร้าเนาะมันเผ็ดเนาะมันยัน มันยันสมเนาะ ไม่รู้แล้ว ป้องกันไว้ก่อนเลยนะพี่น้องเนาะ เขาว่าอย่างไรก็ว่าตามเขาเลยฮะ มันเป็นจอกไปห้ามมันเป็นคุณหมอ เพิ่นวางได้เขาก็ว่าตามเพิ่นน่ะ ว่าตามผู้เชี่ยวชาญนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นกันไอ้ดอกอะ เป็นได้แค่ด็อกเตอร์บ่ได้เอามานำ <laughs> ลืมเอามาแล้วได้แค่ดอก อืม
เอาก้อย กับน้ำตกและต้มแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ต้มแซ่บ
มาเด้อกินตำมะม่วงผู้บ่าว แซ่บ ให้แล้วเฮ้เฮ็ดเทิงฮ้อนเทิงอะไรบุ้ยบาดนี้ อืม
กินน้ำนี่แล้วใครอยากแซ่บ ถ้าเผ็ดเข้ากันดีเถอะ
อืม ตำมะม่วงพี่น้อง แซ่บ มามา ขอบคุณหลายๆ ผู้เอามะม่วงมาฝากแต่เนี่ยโสธร อืมมากินตำมะม่วงกันเด้อ จะกินมะม่วง กันกันขับรถขับลากก็ให้ครับอันเดินทางก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อขับรถขับลากก็ได้เบิ่งคลิปเด้ออัน กินตำมะม่วงอันแก้ง่วงทาน คันง่วงนอนก็เบิ่งคลิปนี้เด้อ อืมมะม่วงแซ่บ โอ้โหยาย แม่ เจ้าคือนางหันหลังจังสั่นว่าแม่น เป็นอะไร <laughs> เขาให้นั่งมาห่างกันสองเมตรเขาบอกว่าห้ามอยู่ใกล้กันวัดแล้ว
เผ็ดสม
อ่ะจังเมตรพี่น้องว่าห่างกัน
<laughs>
<laughs> บ่แม่น บ่แมน
บ่พอเม็ดได้ประมาณยี่สิบเซน
แม่ บ่แมนเนาะ ที่มันแคบ
ขับรถเข้าภาคอีสานก็
อืม
ปลอดภัยเด้อ
อืมเดินทางปลอดภัยเด้อเนาะยายเนาะ
อืม
เอาเหล้าดองครับ
อืม ขอบคุณหลายๆเด้อที่อัน เอาหมกม่วงมาฝาก ว่าจัดบ่มีอันนี้ให้หมู่เบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วจ้าพี่น้องอันนี้ไปแล้วขายของก่อน ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า